Get off.
ลงไป
End up.
ลงเอยด้วย
Get lost.
หลงทาง
Look for.
มองหา
It's mine.
มันเป็นของฉัน
Why me?
ทำไมเป็นฉัน
Try again.
ลองอีกครั้ง
It's over.
มันจบแล้ว
I know.
ฉันรู้
No wonder.
มิน่าล่ะ
No one.
ไม่มีใคร
I'm back.
ฉันกลับมาแล้ว
Great job.
เยี่ยมมาก
No more.
ไม่มีอีกแล้ว
Get me.
เข้าใจฉันไหม
What's new?
มีอะไรใหม่
Get along.
เข้ากันได้
Once again.
อีกรอบนึง
Not again.
ไม่มีอีกแล้ว
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ